สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึกวิชอค่ะ
วันนี้คำถามก็จะเกี่ยววนเวียนอยู่กับ master Deity Mage ของเรานะคะ อันดับแรกก็คือมีน้องสงสัยว่า
อืม
วิทพี่พูดว่าวิทไม่เคยเรียกใครว่าเป็นลูกศิษย์ยกเว้น Deity Mage
อืม
แต่ว่าตอนไปเล่ม7พี่กันบอกว่าวิทคุยกับชาฮาเรียกเจว่าเป็นลูกศิษย์เหมือนกันและสรุปแล้วเนี่ยวิทรับใครเป็นลูกศิษย์บ้าง
ต้องคิดในใจนิดนึงว่าทุกคนจริงๆแล้วตามศักฐานะจริงใครที่เข้ามาเป็น master ในลามิเลียเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของวิททั้งหมดเพียงแต่วิทไม่เคยเรียกออกหน้าว่าคนนี้เป็นลูกศิษย์ที่ประกาศแบบอย่างเป็นทางการที่แบบตอน official ประกาศเลยหรือว่า
Official อืม
เวลาอยู่ต่อหน้าเด็กคนนั้นน่ะก็จะไม่เคยเรียกใครว่าเป็นลูกศิษย์จะบอกแค่เสนอแนะแต่คนที่วิทย์พูดทุกครั้งมันพูดไม่ว่าที่ไหนก็ไม่เคยเปลี่ยนก็คือเดียตี้เมทเป็นลูกศิษย์ของวิทย์
อ่า อืม
แล้วก็วีคกับเวนดี้ก็เป็นลูกศิษย์ของวิทย์เหมือนกันคือจริงๆแล้วเหตุผลที่วิทย์มันไม่ค่อยเรียกใครว่าลูกศิษย์เพราะมันไม่ชอบการที่ถูกมองเป็นอาจารย์ค่ะเพราะมันเชื่อมีความเชื่อว่าเวทมนต์มันเป็นศาสตร์ที่ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันต้องมีการแบบเหมือนกับว่า
อืม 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 เรียนรู้ไปซึ่งกันและกัน
เรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในบางศาสตร์เวทมนต์บางศาสตร์เช่นศาสตร์เวทมนต์ขาวทั้งหมดอ่ะจะไม่เรียกคนที่มักจะไม่รับลูกศิษย์ไงวิทย์ก็
อืม เขาก็จะเรียกเป็นผู้แนะแนว
ใช่เป็นผู้แนะแนวไป
แล้วก็มีคนถามต่ออีกว่าอย่างพี่กันเคยบอกว่า Deity เนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งเทพ แล้วอย่างนี้เราไม่นับ Deity ให้เป็นสปิริตเหรอคะ
Deity ไม่มีสถานะเป็นสปิริตเพราะว่ามันเป็นตำนานที่เทพเจ้าในท้องทะเลจะขึ้นมามีความสัมพันธ์รักกับ แม่มด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกที่เกิดมาเนี่ยเขาเป็นมีความเป็นพ่อมดอยู่แล้ว
อ
เขาก็เลยเขาแค่มีพลังพิเศษได้รับพลังพิเศษได้รับพรจากเทพเจ้าดังนั้นเนี่ย
ืม อื ม
เดลตี้จึงไม่ได้อยู่ในสถานะของสปิริตเพราะเขาไม่ใช่เทพเจ้าค่ะเป็นแค่ลูกครึ่ง
อืมคำถาม อีกสุดท้ายมีคนถามหลายครั้งแล้วก็ถามซ้ำอีกว่าแล้วสรุปแล้วมีใครบ้างที่เรียกชื่อจริงของ Deity Mage ได้ที่เรียกคำว่า Deity ได้
วิทย์คนเดียว วิทย์คนเดียว
วิทย์คนเดียวโอเค
แต่ว่ามีบางจุดที่มันพลาดเพราะว่าตอนที่พี่เขียนนะพี่พลาดไปแล้วบก.ก็หลุดไปค่ะมันก็เลยบางเล่มเนี่ยมันก็เลยมีหลุดออกไป
อ่า สุดท้าย ขอถามถึงคู่จิ้นของ Deity คือวีคว่าแล้วถ้าตอนวีคโกรธเป็นยังไงคะ
อ่ะ โหคงไม่เหลือ
ตอนวีคโกรธน้องให้น้องไปอ่านตอนที่วีคสามารถทำให้อัสโมสั่งกินผักมังสวิรัติได้นั่นคือวีคโกรธ
ใช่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 วิกก็ไม่ค่อยโกรธแต่ถ้าวิกโกรธวิกก็จะทำโทษเขาก็จะมีวิธีการทำโทษที่แสบสันอยู่พอสมควร
อย่างเช่นคนที่ไม่ชอบคนที่บอกว่าอาหารที่ไม่มีเนื้อไม่เรียกว่าอาหารก็เลยต้องโดนสั่งกินผัก
ใช่ มาสวิรัติไป3 วัน
แล้วก็จะเกิดเป็นสติกเกอร์ที่บอกว่านี่คือเนื้อ
คือ นี่คือเนื้ออย่างเงี้ย
ของอาร์ตโมช่วยมาบอกแจ๊สมาข้างหลังแล้ว
ไม่เป็นไรนะ ก็ขอบคุณนะคะคำถามเจอกันครั้งหน้าจ้า อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะ อันดับ 1 คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะ ต้องกด Follow นะคะ หรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะ ก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะ อันดับที่ 2 คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกัน ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ IG ตัวใหม่เลยค่ะ พี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆ ที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะ ซึ่ง IG เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะ ทั้ง 3 ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง 3 ช่องทางเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็อาจจะพลาดโอกาส อย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง 3 ช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ